สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของบริษัทหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นมวยรอง หรือผู้ท้าชิงตลอดกาลในโลกเทคโนโลยีเลยก็ว่าได้ ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง AMD กัน
เอาจริงๆนะครับ ถ้าจะบอกว่าประวัติศาสตร์ของวงการคอมพิวเตอร์เนี่ย มันคือเรื่องราวของสงครามเนี่ย ก็พูดได้เต็มปากเลยนะ เพราะว่าวิวัฒนาการของเทคโนโลยีทั้งหมดที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันถูกขับเคลื่อนด้วยการแข่งขันที่แบบดุเดือดสุดๆ ระหว่างบริษัทใหญ่ๆ มาตลอดเลยครับ
แล้วพอเรามาพูดถึง AMD นะครับ เรื่องราวของพวกเขาทั้งหมดเนี่ย มันเหมือนกับถูกแบ่งออกเป็น 2 สมรภูมิใหญ่ ๆ ได้เลยนะ มหาสงครามครั้งแรกก็คือการสู้กับ Intel ในตลาด CPU ส่วนมหาสงครามครั้งที่2เนี่ย ก็คือศึกที่กำลังระอุอยู่ตอนนี้เลยครับ การต่อสู้ในสมรภูมิ AI ที่มี NVIDIA เป็นคู่ต่อสู้คนสำคัญ
ครับ มหาสงครามครั้งที่ 2 The Credible Alternative หรือทางเลือกที่น่าเชื่อถือ ซึ่งคำคำนี้แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นและเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดของ AMD เลย คือต้องย้อนกลับไปตอนปี 1969 เลยครับ ตอนที่ AMD ก่อตั้งขึ้นมาใหม่ๆ เนี่ย พวกเขาได้ไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นนักประดิษฐ์คิดค้นอะไรใหม่ๆ นะครับ แต่มาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่า DNA ของผู้ผลิตรายที่ 2 หรือ Second Source คือตอนนั้นอ่ะ Intel กำลังจะครองตลาดใช่ไหมครับ แล้วลูกค้ารายใหญ่อย่าง IBM หรือแม้กระทั่งกองทัพสหรัฐเขาก็เริ่มกังวลแล้วว่า เฮ้ย ถ้าต้องพึ่งพาซัพพลายเออร์แค่เจ้าเดียวเนี่ย มันเสี่ยงเกินไปนะ AMD ก็เลยเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้พอดีเป๊ะเลยครับ เป็นทางเลือกที่ไว้ใจได้ คุณภาพดี แล้วไอ้ DNA ของการเป็นตัวเลือกที่ 2 นี่แหละ ที่มันวิวัฒนาการกลายมาเป็นภารกิจหลักของบริษัท คือการท้าชนกับเจ้าตลาดในทุกยุคทุกสมัย
เอาละครับ แล้วเรื่องราวก็เดินทางมาถึงจุดที่ AMD เริ่มเอาคืนยักษ์ใหญ่เจ้าแรกได้สำเร็จ นี่คือการลุกฮือทางสถาปัตยกรรมครับ จากการเป็นแค่ผู้ผลิตตาม license พวกเขากำลังจะกลายเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีตัวจริง
โอ้โห ดูไทม์ไลน์นี้สิครับ จะเห็นเลยว่าช่วงนั้น AMD มาแรงมาก ๆ เริ่มจากปี 1997 ส่ง K6 ออกมาสร้างชื่อเรื่องประสิทธิภาพที่คุ้มค่าสุด ๆ ไม่ทันไรปี 99 ก็ปล่อย Athlon ออกมาอีกตัว คราวนี้สถาปัตยกรรมเหนือกว่าเดิมไปอีก แล้วจุดพีคก็คือปี 2000 ครับ Athlon สร้างประวัติศาสตร์ทะลุกำแพงความเร็ว1 GHz ได้เป็นเจ้าแรก ก่อนที่ปี 2003 จะปิดท้ายด้วย Opteron ที่เข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าตลาดเซิร์ฟเวอร์ไปเลย นี่แหละครับ คือยุคที่ AMD เริ่มเอาชนะ Intel ด้วยมันสมองทางวิศวกรรมล้วนๆ
1 กิกะเฮิรตซ์ตัวเลขนี้มันสำคัญมากนะครับ การที่ AMD เป็นเจ้าแรกที่ทำได้เนี่ย มันเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากๆ ทั้งในแง่เทคโนโลยีแล้วก็ในแง่จิตวิทยาด้วย คือมันเหมือนกับการประกาศให้โลกรู้เลยว่า เฮ้ย AMD ไม่ใช่แค่ของถูกอีกต่อไปแล้วนะ ภาพลักษณ์เก่าๆ เนี่ยถูกทำลายไปหมดเลยครับ แล้วก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยพวกเขาก็เป็นที่หนึ่งได้เหมือนกัน แต่ตัวที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนจริง ๆ เลยนะครับ คือ Opteron ที่มาพร้อมกับ 3 นวัตกรรมที่เรียกว่าเปลี่ยนเกมไปเลย อย่างแรกเลยก็คือ x86-64 ครับ เป็นการอัปเกรดสถาปัตยกรรมจาก 32 บิตไปเป็น 64 บิต ซึ่งมันดีขนาดที่ว่า Intel ยังต้องยอมเอาไปใช้ตามเลยคิดดูสิ อย่างที่ 2 คือการย้าย Memory Controller มาไว้บนตัว CPU เลย พูดง่ายๆ คือมันช่วยลดระยะทางการส่งข้อมูลทำให้เร็วขึ้นแบบมหาศาล และอย่างที่ 3 ก็คือ Hyper Transport ครับ เป็นเทคโนโลยีเชื่อมต่อความเร็วสูงที่มาแก้ปัญหาคอขวดของระบบเก่าไปเลย ซึ่งจะบอกว่าทั้ง 3 อย่างนี้แหละครับ ที่ยังคงเป็นรากฐานของคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลยนะ
แต่ครับเรื่องราวดีๆ มันก็ต้องมีจุดสะดุดกันบ้าง และสำหรับ AMD แล้วนี่ไม่ใช่แค่การสะดุดธรรมดาครับ แต่มันคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ทางสถาปัตยกรรม ที่เกือบจะทำให้บริษัทล้มละลายเลยทีเดียว สถาปัตยกรรมที่ว่านั่นก็คือ Bulldozer ครับ ชื่อเท่มาก แต่ผลงานนี่คือหายนะเลยครับ ล้มเหลวไม่เป็นท่าทั้งยอดขายและคำวิจารณ์ คือปัญหาหลักมันมาจากการที่ AMD เดิมพันผิดทางไปหน่อยครับ เขาทุ่มไปกับ Multi-threading มากเกินไป ดีไซน์ที่เรียกว่าโมดูลเนี่ย มันมีการใช้ทรัพยากรร่วมกัน ซึ่งผลก็คือประสิทธิภาพในการทำงานทีละอย่างหรือ Single Thread เนี่ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก แถมยังกินไฟแบบสุดๆ จนสุดท้ายลูกค้าก็หมดความเชื่อมั่นไปเลยครับ
อันมีคำพูดอมตะของเจอรี่แซนเดอร์สผู้ก่อตั้ง AMD นะครับ เขาเคยบอกว่า "Real men have fabs" หรือลูกผู้ชายตัวจริงต้องมีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง แต่สถานการณ์ตอนนั้นมันบีบคั้นครับ เพื่อความอยู่รอด AMD เลยต้องตัดสินใจแบบเจ็บปวดสดๆ ก็คือการขายธุรกิจโรงงานผลิตของตัวเองทิ้งไปในปี 2009 แล้วผันตัวไปเป็นบริษัท Fabless คือเป็นคนออกแบบชิปอย่างเดียว แต่ไม่มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองแล้ว
และจากจุดที่ต่ำที่สุดนี่เองครับ เรื่องราวการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์วงการเทคโนโลยี ก็ได้เริ่มต้นขึ้น การปฏิวัติที่ชื่อว่า Zen
บวก 52%ครับ ฟังไม่ผิดครับ บวก 52%นี่คือตัวเลขประสิทธิภาพต่อสัญญาณนาฬิกาหรือ IPC ที่สถาปัตยกรรม Zen ทำได้ดีขึ้น เมื่อเทียบกับ Bulldozer คือมันเป็นการก้าวกระโดดที่แบบไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนเลยครับ และมันคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า AMD กลับมาแล้ว
แล้วอะไรคืออาวุธลับที่ทำให้ AMD กลับมาได้ล่ะ คำตอบก็คือ Chiplet Architecture ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ แทนที่จะสร้างชิปใหญ่ๆ แค่ชิ้นเดียว ซึ่งมันทำยากและแพงมาก AMD เขาเปลี่ยนมาใช้วิธีเอาชิปเล็กๆ ที่เรียกว่า chiplet มาประกอบกันเหมือนตัวต่อเลโก้ ส่วนที่สำคัญที่สุดอย่าง core ประมวลผลก็จะใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด แพงสุด ส่วนอื่นๆ ที่ไม่สำคัญเท่าอย่าง I/O ก็ใช้เทคโนโลยีเก่าที่ถูกกว่า มันเป็นการผสมผสานประสิทธิภาพกับต้นทุนที่ฉลาดมากๆเลยครับ
นี่แหละครับคือความแตกต่าง ลองดูภาพเปรียบเทียบนะครับ การออกแบบแบบเก่าที่เรียกว่า monolithic เนี่ย มันเหมือนกับการสร้างตึกใหญ่ ๆ ตึกเดียวเลยครับ ถ้ามีจุดไหนพลาดนิดเดียวคือพังทั้งตึกเลย ความเสี่ยงสูงมาก ต้นทุนก็เลยบานปลาย แต่ดีไซน์แบบ chiplet เนี่ยมันเหมือนกับการสร้างบ้านหลังเล็กๆ หลายๆ หลังมาต่อกัน ถ้าหลังไหนมีปัญหาก็แค่ซ่อมหรือเปลี่ยนแค่หลังนั้น ผลก็คือได้ผลผลิตสูงกว่าต้นทุนต่ำกว่า กลยุทธ์นี้แหละครับที่ทำให้ AMD สามารถผลิตชิปที่แรงกว่าได้ ในราคาที่ถูกกว่าคู่แข่ง และความสำเร็จจากการกลับมาครั้งนั้น ก็นำพาเรามาสู่ยุคปัจจุบันครับ สมรภูมิรบแห่งใหม่ที่ชื่อว่า AI และที่นี่ AMD ก็กำลังใช้ตำราเล่มเดิมของพวกเขาอีกครั้ง คือการเป็นผู้ท้าชิงเพื่อโค่นยักษ์ใหญ่ตนต่อไป ตารางนี้สรุปภาพรวมของสงคราม AI ตอนนี้ได้ชัดเจนมากครับ จะเห็นเลยว่ากลยุทธ์ของสองค่ายนี้แตกต่างกันแบบคนละขั้วเลย ฝั่ง NVIDIA เนี่ยเขาสร้างอาณาจักรของตัวเองด้วยซอฟต์แวร์แบบปิดที่ชื่อว่า CUDA ในขณะที่ AMD เลือกเดินอีกเส้นทางหนึ่งเลยครับ คือใช้ระบบเปิดอย่าง ROCm ที่อิงตามมาตรฐานสากล นี่คือศึกระหว่างระบบปิดกับระบบเปิดของแท้เลย
คือเรื่องฮาร์ดแวร์น่ะสู้กันได้สูสีครับ แต่สงครามที่แท้จริงมันอยู่ที่ซอฟต์แวร์ต่างหาก CUDA ของ NVIDIA เนี่ยมันแข็งแกร่งมากๆ พอนักพัฒนาใช้กันมานาน กลยุทธ์ของ AMD ก็เลยไม่ใช่การไปสร้างอะไรมาแข่งตรงๆ แต่เป็นการพยายามทำลายความได้เปรียบของ CUDA ทิ้งไป ด้วยการสนับสนุนมาตรฐานเปิด และก็สร้างเครื่องมืออย่าง HIP หรือ Titan ขึ้นมา เพื่อช่วยให้นักพัฒนาสามารถย้ายโค้ดจากฝั่ง NVIDIA มาที่ฝั่ง AMD ได้แบบง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ เรียกว่าเป็นการเปิดประตูบ้านต้อนรับเลยครับ
และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่บทสรุปครับ เราจะมาดูกันว่าก้าวต่อไปของผู้บุกรุกรายนี้คืออะไร และอนาคตที่เปิดกว้างรออยู่ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร นี่แหละครับคือ DNA ของผู้บุกรุกแห่งซิลิคอนที่ชื่อว่า AMD พวกเขาชนะด้วยการเดิมพันที่ชาญฉลาดทางสถาปัตยกรรม ไม่ใช่ด้วยกำลังการผลิตมหาศาล พวกเขาใช้ความเปิดกว้างเป็นอาวุธสำคัญในการต่อสู้กับระบบปิด พวกเขาเติบโตมาจากการเป็นมวยรองที่กัดไม่ปล่อย รู้จักใช้พลังของพันธมิตรเพื่อสู้กับคู่แข่งที่ตัวใหญ่กว่า และจะพุ่งเป้าไปที่ตลาดคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูงที่พวกเขาได้เปรียบเสมอ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามสำคัญข้อหนึ่งครับ ในมหาสงครามเพื่อชิงความเป็นใหญ่ในโลกของ AI สุดท้ายแล้วอะไรจะเป็นฝ่ายชนะกันแน่ ระหว่างระบบนิเวศแบบปิด ที่เป็นเหมือนสวนสวยๆ แต่มีกำแพงสูงล้อมรอบ กับทางเลือกที่เป็นระบบเปิด ซึ่งใช้มาตรฐานสากลที่ใครๆ ก็เข้ามาใช้งานได้คำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของวงการเทคโนโลยีไปอีก 10 ปีข้างหน้าเลยทีเดียว